สวัสดีค่ะ หนูดีภัทรวลัยชัยมงคลนะคะ วันนี้หนูดีเดินทางไปร้องเพลงงานวันเกิดของช้างสุพรรษานะคะ วันนี้เตรียมเพลงไปร้องด้วยกัน 10 เพลงนะคะ เพลงหลักๆก็คือมนต์เสน่ห์เมืองสุรินทร์แล้วก็เพลงสีทับไทยวอนแฟน แล้วก็มนต์หลงมนต์คนสีซอขอยืนเคียงข้าง แล้วก็เพลง ขอเป็นแรงใจแล้วก็อีกหลาย ๆ เพลงค่ะ ฝากเข้าไปติดตามชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อะไรนี่ถือว่า ร้องจบ สุรินทร์สำโรงทาบ
นักร้องอยู่สุรินทร์สำโรงทาบนะครับ
สุมสีทับไทยแห่งเมืองช้างใหญ่ จังหวัดสุรินทร์ชาวกวยสถานแผ่นดิน หล่อเลี้ยงชีวิตถิ่นนี้มานาน ฝากสีทับไทยไว้ในอ้อมใจ FC ทุกท่าน รักน้อยๆแต่ให้นานๆแฟนคลับทุกท่าน โปรดจงเมตตา
โอ้ ก็ขนาด ไม่เก่งไหม
และกราบขอบคุณ FC
วงหนึ่งเอา
ที่การุณ คอยเกื้อหนุน ตลอดมา เป็นยาใจยามเหนื่อยล้า ได้เมตตาสีทับไทย คุณมากหลายดูดปัตตภี เป็นเมตตาปราณี ที่ FC ได้ส่งให้ ขอขอบใจทุกทุกท่าน ให้ฮักกันฮักมัน อยู่สู่ยาม FC เอ่ย FC เอ่ย
เต้ยด้วยเต้ย
อ้าวเต้ยเร็วอ้าวจวด เดี๋ยวเตรียม ของฝากไว้ให้นักร้องแล้วครับ จะได้ โด่งดังครับผมไปทั่วปัตตภีนะครับผม สาธุดูคุกกำมือเนี่ยสมชาคุกติกเออ
สุมสีทับไทยแห่งเมืองช้างใหญ่จังหวัดสุรินทร์
อ่ะ สุดยอดแล้วครับผม
สืบสานชีวินเผ่าพันกล้วยให้เรื่องลือไกล พี่สีพี่ฟิล์มคุณปู่คุณย่าและควานพ่อแม่งดงามน้ำใจ โอ้ยอำไพเปี่ยมด้วยเมตตา คุณสุพรรษาช้างดาราที่ดื้อแสนสน ให้สิริมงคลงามสง่าสมชื่อลือนามต้นอ้อแสนดีบารมีใบบุญให้งามพ่อใหญ่ยอดช้างสยามเป็นขับตุนล้ำ แม่ กำไร
เอามา
ขอขอบใจ FC ทั้งหลายที่ซอยเหลือกัน ขอขอบใจ FC ทั้งหลายที่ซอยเหลือกันส่งของขวัญให้สีทับไทยไก่หรือไทยฮักแก่นแม่นมันน้ำใจทันในหลังไหลมาฉโลมบุราให้สีทับไทย ยิ่งใหญ่เด้อนะแม่นยิ่งใหญ่เทียบมาลายบ่มีวันลืม เทียบมาลายไม่มีวันลืม เมื่อท่านมีงานให้คิดถึงซุ้มสีทับไทย จะไกลหรือไกล ขอรับใช้เจ้าภาพทุกท่าน งานประเพณีขอให้เราได้ร่วมสืบสานแต่งแห่ในงาน ขอทุกท่านได้โปรดเมตตา ขอสิ่งดีๆ
เป็น
มีแก่ FC ทั้งหลาย ให้มีแรงใจ สู้ต่อไป บ่ยาน
ตามตลอดนะ ขอบคุณมากครับ
เบิกบานตลอดไป
เอา
ไปร้องที่หน้าพลายงามและพลายงามจริง
ขอให้ FC มีโชค ขอให้ FC มีโชค แนวเชื้อโรคอย่าได้มาไกลไกลแนวชั่วร้ายขอให้ไกลหนี้ให้
เอาชาโทรศัพท์แล้วบอก
FC โชคดีทุกท่านให้โชคให้มานตลอดไป FC ทั่วไทย สุขสำบายเด้อ ละเด้อ
วนดู วน
ช้างใหญ่ช้างเล็ก
วน อ้าว
เพลงเต้นไม่ได้ครับผม
เย่ อ่ะ มอบเติมให้
การศึกษาให้น้องนะครับ กับวัตถุมงคลจากซุ้มศรีทับไทยนะครับผม
ถ่ายรูปไปหน่อยค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เตรียมรับไปเลยครับ น้องหนูดีอยู่ฝั่งนี้เอา ถ่ายรูปเลยนะครับเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ดีใจมากครับที่น้องมาร้องเพลงให้ซุ้มศรีทับไทยนะครับ ขอให้ มีชื่อเสียงดังไกลนะครับผมสมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับ เอ้า
อ้าว
สวัสดีค่ะ หนูดีภัทรวลัยชัยมงคลนะคะ ตอนนี้ก็ได้ร้องเพลงเสร็จแล้วนะคะ ร้องเพลงให้ช้างสุพรรษาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องเครื่องเสียงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ได้ร้องจริงๆนะคะ ตอนแรกเตรียมมาไว้ร้อง 10 เพลงค่ะ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องเครื่องเสียงนิดหน่อยก็เลยได้ร้องแค่ 3 เพลงค่ะวันนี้ ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ